สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ที่วัดหนองจิกนะครับผมกับช่อง Chayapat Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาขอพรกับไอ้ไข่นะครับ ให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันเลยนะครับ วันนี้ทางแอดก็จะมีเลขเซียมซีมาให้ดูอีก นี่นะครับผม ก็ได้นะครับ เซียมซีหมายเลข 10 นะครับ เป็นหมายเลข 10 นะครับ นี่นะครับ คงจะเห็นกันนะครับ นี่นะครับผม ใบที่ 10 นะครับ นะครับผม เราจะไปเอานะครับใบเซียมซีกันนะครับ ตรงนี้เลยครับ หมายเลข 10 นะครับ มีไหมเอ่ย อยู่ไหนครับ อันนี้ใบที่เท่า ใบที่ 10 นะครับ นี่นะครับ เราก็จะดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับ ใบที่ 10 นะครับผม ดูเอาเองนะครับ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แต่ก่อนที่จะผ่านไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ